ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็ขอต้อนรับ เอฟ ซี รายใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับ ขอขอบคุณอย่างสูง วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของวงโฮปนะครับ ชื่อเพลงกำลังใจมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ไพเราะและมีชื่อเสียงอย่างมากเลยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นแนะนำเพื่อนๆนำคาโป้มาคาดที่เฟสที่สองนะครับ รูปแบบคอร์ดก็ให้จับคอร์ด C จับคอร์ด C แต่เสียงที่ได้ยินจะเป็น D นะครับ เสียง D แต่จับ C คอร์ดที่ใช้ก็จะมี C มี A minor F มี G ก็จะมีบางคอร์ดนะครับ ที่เดี๋ยวดูขณะที่ผมเล่นนะครับ เพลงนี้การเกานะครับ Picking Form ก็จะเป็นนี้เบสสามสองสามหนึ่งสองสามสองเบส หรือเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามเบส ได้หมดนะครับ เก่าไม่มีปัญหาอะไร ความยากอยู่ที่การ intro ครับ <coughs> ส่วนเพื่อนๆที่จะใช้ mouth organ หรือ Harmonica มาเล่นนะครับ ในช่วงโซโล่ท่อนกลาง ให้ใช้คีย์ D นะครับ D ดอ E D นะครับ <coughs> แต่วันนี้ไม่ได้เอามาแนะนำนะ จะยุ่งยากสำหรับท่านอื่นนะครับ เดี๋ยวมาเน้นพวกการ intro นะฮะ ผมเล่นให้ดูสักท่อนสองท่อนนะครับ ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในยามที่โรคร้าวความหวังให้ว่าง มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เลิกต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากไกลโน้ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุก ชวนความหวัง กำลังใจ จากไกลโน ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล สู่พื้นดินแห้งผาก ครับเพื่อนๆ เพลงนี้ก็เล่นโดยประมาณนี้ครับ <coughs> ใช้เกาเอานะครับ เพื่อนๆใช้เกา เบสสามสองสามหนึ่ง สองสามสองเบส หรือเบสสามสองสามหนึ่ง สามสองสามเบส ได้หมดครับ ขอให้ลงตัว <coughs> สำหรับการ intro นะครับ เพื่อนๆ เรามาดู เรามาดูการ intro กัน ทำอย่างนี้นะครับ กรีดลงไปเลย จับคอร์ด C ปุ๊บ แล้วก็กรีดสายลงไป แล้วก็นิ้วก้อยเตรียมทำงานที่สายที่สองนะครับ จากคอร์ด C ก็จะเลื้อยมาที่ A minor นะครับ เพื่อนๆ ดูใหม่ จับ C กรีดสายลงไป แล้วนิ้วก้อยมา hammer on จาก C เลื้อยมา A minor A minor ไป F นะครับ เอาใหม่ ตัวนี้จะเล่นสายคู่พอเป็น A minor พร้อมกับเปิดนิ้วชี้ พอจาก F ปุ๊บเนี่ยนะครับ นิ้วก้อย แล้วก็สไลด์สายที่สองมา แล้วมา C ตรงนี้อาจจะซับซ้อนสำหรับมือใหม่นะครับ ช่วงท้ายๆ แต่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ กรีดสายลงมา แล้วนิ้วก้อยมาเล่นสายสอง ดีดสายคู่สองกับสามเปิดนิ้วชี้ นิ้วชี้จะทำงาน พอ F ปุ๊บมันจะมา C เนี่ยเพื่อนๆ นิ้วนางเนี่ยมันจะอยู่ที่เบส C เบส C แล้วจะมา B นะครับ นี่มันจะเป็นเนี้ย มันก็คือคีย์ C เราเนี่ยแหละครับ มันจะเล่นอยู่วนๆ แล้วก็นิ้วกลางมันจะเปิดด้วยนะครับ สังเกตดูดีๆ พอจบมันก็จะเป็น จนจบมันจบอย่างนี้ เอาใหม่นะครับ สไลด์มา จบอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้นะ เอาใหม่ครับ ดูใหม่นะครับเพื่อนๆนะ ดูใหม่อาจจะไม่ทัน กรีดสายลงไปอันดับแรกจับ C กรีดสายลงไปเลย นิ้วก้อยเตรียมทำงานสายสอง เป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เวลาดึงสายคู่ที่ A minor นี่ สายสองกับสายสามนะครับ สอง สาม แล้วก็สาม สี่ สองสามเนี่ยสองครั้ง แล้วก็มาเป็นสามสี่สองครั้งสองครั้ง อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งสุดท้ายนะเพื่อนๆนะ ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และความห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในยามที่โรคร้ายความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากไกลโน้ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากไกลโน้ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดลิน สู่พื้นดินแห้งผาก ดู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  ดูดูดู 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 ดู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  ชุดชูดูดู ดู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  กำลังใจ จากไกลโน้ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก พยายามจำลูกเล่นตรงนี้มันไว้นะเพื่อนๆจะส่งทุกท่อนนะครับ คือคอร์ด C นั่นแหละครับ แต่เปิดนิ้วนางขึ้นมา แล้วก็เอามา hammer on สายที่ห้า สายที่สี่ มันจะเล่นระหว่างนิ้วนางกับนิ้วกลางจะทำงานเยอะ ครับก็ ลุงหนุ่ยก็หวังว่าน้องๆหรือ เอฟ ซี แต่ละท่านที่สนใจในเพลงนี้นะครับ จะพอได้ไอเดียไปลองฝึกเล่นกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ